บ่ดื้อจังได้ลูกไผเจ้าว่ามีแต่มวนไปหน้าบ่หัวซาผู้ใด หน้ารถแห่นั่นคือชีวิตจิตใจ ต้องขออภัย ขันของติงไผขอโทษครับ ต้องขออภัย ขันของติงไผ
สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ คลิปนี้ ผมจะพามาดูงานของผมนะครับ ว่า รับงานนี้ หลุบ หรือว่าขาดทุนก็ไม่รู้นะครับ คิดว่าจะขาดทุนนะครับ งานนี้นะครับ แต่ก็ขาดไม่เยอะนะครับ ผมตีเอาชั่วโมงละ600นะครับ ผมคิดไว้ว่าไม่เกิน5 ชั่วโมงนะครับ เอาดินตรงนี้นะครับ กว้างก็3 เมตรนะครับ ยาวประมาณ50 เมตร นะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ50 เมตร ไม่50ก็60นะครับ จนถึงต้นไม้นะครับ ความกว้างก็3 เมตรนะครับ เจ้าของนาอยากให้ ดันดิน เสียงนะครับ ให้ดันดินเสียงนะครับ เห็นตอไม้ไหมครับ ให้เสียงไปตรงนี้นะครับ ผมรับงานตัวนี้ก็ 3,000 นะครับ ให้เอาคะนาเนี่ยครับ ออกเฉยๆนะครับ ก็ไล่ดินไปเสียงๆตรงนี้นะครับ ดินหมดตรงไหนก็หยุดตรงนั้นนะครับ เพราะว่าเขาอยากได้ระดับตรงนี้นะครับ แค่เอาดินตรงนี้ออกเฉยๆนะครับ ดูนะครับ ผมก็อ่านประมาณ6 5 30นะครับ5 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิน5 ชั่วโมงไปก็ถือว่าขาดทุนนะครับ นี่นะครับ ความกว้างก็3 เมตรนะครับ ก็ระดับดินตรงนี้นะครับ เบิ้งครับตัวน้อยๆของผมนะครับนี่ เห็นพ่อขับรถออกมาก็อยาก มานํนะครับ
สวัสดีครับเราเป็นไอเดีย
เดี๋ยวครับสวัสดีครับหน่อยครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนหน่อยครับ
นอนเลย
นี่นะครับ ตัวเล็กของผมนะครับนี่ ถ้าเป็นหินนะครับ ถ้าเป็นหินก็ น่าจะประมาณ 7,000 นะครับ 6,000 7,000 ครับ แต่นี่เป็นดินทรายนะครับ แล้วก็รับอีกราคาหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่า เราจะรับแพงนะครับ นี่ก็เจ้าของเขาก็มีนะครับรถนะครับ34แรงนะครับ แต่เขาก็อยากลอง สายบริการดูนะครับ ผมเรียกไป 3,000 เขาไม่ต่อรองเลยนะครับ ผมก็จะ ทำอย่างนี้ก่อนนะครับ ทำอย่างนี้ สรุปลงอย่างนี้ก่อนนะครับผมจะยังไม่ไล่ดินนะครับ ผมก็จะสรุปลงอย่างนี้จนสุดก่อนนะครับ นี่ครับใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูนะครับ ว่า คุ้มไหมนะครับ แต่ผมตี ก็ประมาณ5 ชั่วโมงนะครับ น่าจะเสร็จนะครับ ไม่งั้นก็ไม่เกิน6 ชั่วโมงนะครับ ก็ ถ้า6 ชั่วโมงก็ ถูกชั่วโมงละ500นะครับ นี่ก็จะ น้ำมันแพงก็จะขาดทุนนิดนึงนะครับ ก็จะได้ไม่เยอะนะครับก็รับชมกันเลยนะครับ
ทำไมไม่ใส่หมวก โอ้ยหลังคานะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ สิรอดหรือว่าสิขาดทุนกะ ติดตามรับชมคลิปหน้านะคะ